น้าป๋องครับน้าป๋องเชิญครับ
อีกแล้ว
น้าได้ยินว่าไมยราบเต็มตัวเลยเหรอ
เออเต็มแขนเลย
ไม่อันนี้อีกแล้ว
อันนี้อีกแล้ว
แตก
มีอะไรพังบุบสลายไหม
ของน้าเขาปกติของผมอะสิ
มีมีโดนหนามนิดหน่อย ออกไม่หมดแค่นั้นเอง
ของไปดัดแปลงได้ป่ะ
นั่นแหละตำก็เยอะนี่
ทำก็มาก
ไหนครับน้าหมาไมยราบ ขอถ่ายหน่อย
แกะแกะออกเกือบหมดแล้ว
โอ้โห เสียโอกาสเลยอะ
เสียใจด้วยนะ
รถนานๆหลุดเหรอ
นานๆนานๆน้ำแตก
นี่มันแตก
น้ำแตกไปแล้ว
แกอั้นไว้หลายมื้อ
เฮ้ยอย่างนี้ควรจะเอาอะไรใส่ดี
ข้าวแตก ครับ พุดแตก อันหมุนเปล่า
ชุดมันจอดอยู่บนเขาค้อเนี่ย
ใช่ครับอยู่ตรงหลวงพ่อครับเนี่ย
ไม่ไกลนะไกลไหม
ไม่ไกล
อย่าให้ นานล้างหม้อน้ำอะไร
อ่ะเปลี่ยนน้ำ
เดี๋ยวผมให้ให้ให้น้องมอไซค์คันหนึ่งห้าอาทิตย์อาจจะต้องผมไปทำ
น้ำ ไม่ถึงไหนเลย
จากตรงจากข้ามน้ำไปอ่ะจากน้อยๆนะ
โหดกว่านี่อีกอะ
ขับ ขับเร็วๆอะนะ ประมาณสามชั่วโมง ถ้าเราไปอืดๆอ่ะห้าชั่วโมงครึ่งจากตรงนั้นไป
อืม
นี่ขนาดแค่เพิ่งก้าวเข้ามานะ
ครับเพิ่งเหยียบเพิ่งเหยียบ
มึงเหยียบ
ยังไม่ได้เข้าฝั่งนู้นเลย
เหยียบย่าง
งวดที่แล้วยังไม่พ้นยางมาต่อย
อันนี้มันดันแตกเลยนะ
ดันนะสิ
มันบวมอยู่แล้วมันบวมอยู่
น่าจะบวมอยู่แล้วแหละ
พอบวมตรงนี้พอใยมันเริ่มเริ่มไปแล้วเดี๋ยวมันจะไป รอนี่หรือรอบน
ขโมยร้อน
เหรอ
ขโมยร้อนนี่
ไม่มีที่หลบอ่ะ
มีน้อยกว่าเนี่ยที่นี่ร่มไว
แถวนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่มีไหลไม่มีไหล
ไหลๆนะ ลงมาแล้ว
เออน้าโอไปเอาแล้วไง
ให้น้องโอขับไปขี่ไปเอา
สี่
ไม่เขาเขาไม่ได้ขี่ขึ้นมาพร้อมเรานะเขาขี่ย้อนกลับไปแล้วไปไหนไม่รู้นะ
แล้วกลับมาอีก
กลับมา
กลับมาแล้วเลี้ยวเราเลี้ยวตามอีกนี่เขามาซัดหายเลย
ไอ้เวฟไปเล็กอ่ะ
ใช่ที่ที่หัว
อ๋อ